เรื่องเล่าจากหน้าวัด ตอน ตำนานหลอน บ้านพักครู มีครูผู้หญิงคนหนึ่งครับ ชื่อว่าคุณครู สมรศรี ท่านเป็นคุณครูที่เงียบขรึมมาก ท่านจะไม่ค่อยสุงสิงกับใคร ชีวิตจริงจังมาก แต่ว่าท่านยังไม่มีสามีนะครับ แต่งตัวก็ดูจะออกเป็นผู้หญิง ทึนทื่อสักหน่อย มีอยู่ช่วงหนึ่งครับ คุณครูดูซึมๆ แกเหม่อลอย บางทีแกก็แอบไปร้องไห้ในห้องน้ำ จนเด็กนักเรียนแอบไปเห็นเข้า ก็ดูเหมือนว่าอาการซึมๆของคุณครูจะไม่ค่อยดีขึ้นเท่าไหร่ จากนั้นไม่นานคุณครูก็ได้หายตัวไป ไม่มาสอนติดต่อกันหลายวัน จนเช้าวันจันทร์วันหนึ่งครับ มีเด็กนักเรียนคนหนึ่ง มาโรงเรียนแต่เช้าก่อนใครเพื่อน รีบเอาการบ้านไปส่งไว้ที่โต๊ะ ในห้องพักครูนั่นแหละครับ หวังว่าจะเป็นคนแรกที่ส่งการบ้านบนโต๊ะครู แต่พอเปิดประตูเข้าไปในห้อง ก็กลับเจอครูสมรศรี นั่งก้มหน้าผมยาวปิดตาอยู่ท่ามกลางความมืด พอเด็กเห็นก็ตกใจ ว่าครูมานั่งทำอะไรมืดๆหน้าต่างก็ไม่เปิด พอเดินผ่านครูไปก็เห็นครูนั่งก้มหน้าเงียบไม่ถามอะไร แล้วหลังจากนั้น ก็เอาการบ้านไปวางไว้ที่โต๊ะครูอีกท่านหนึ่ง แล้วนักเรียน ก็ได้รีบเดินออกจากห้องพักครูไป และ ในวันนั้นเองช่วงสายๆ เด็กนักเรียนคนนั้น ก็บอกเพื่อนๆว่า วันนี้ครูสมรศรีมาสอนแต่เช้านะ เห็นครูตั้งแต่เช้าแล้ว แต่ว่าพอรอจนถึงช่วงพักเที่ยง ก็ไม่เห็นครูสมรศรีมาสอนตามที่เพื่อนบอก เพื่อนก็เลยหาว่านักเรียนคนนั้น หลอกว่าครูจะมา จนกระทั่งช่วงบ่ายครับ ก็มีเด็กวิ่งร้องลั่นมาหาครูที่ห้องพักครู ปรากฏว่า เด็กพวกนั้นแอบเข้าไปเล่นในอาคารห้องประชุมเก่าที่ถูกปิดตาย แล้วภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้าก็ปรากฏว่า เป็นศพของครูสมรศรีที่ผูกคอตายในห้องน้ำ สภาพศพขึ้นอืด หนอนเจาะชอนชัยไปตามใบหน้า เลือดไหลหยดลงพื้นสยดสยองยิ่งนัก พอครูพากันไปดูศพ ถึงรู้ว่าครูเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่า สี่ห้า วันแล้ว แล้วเรื่องเล่าของเด็กนักเรียนที่ว่าเจอครูสมรศรีแต่เช้ามืดวันนั้น ก็ถูกเล่าขานต่อๆกันมา จนไม่มีใครกล้ามาโรงเรียนแต่เช้าคนเดียว แม้แต่ครูที่จะมาห้องพักครู ยังไม่กล้าเข้าห้องพักครู ต้องรอให้เพื่อนครูมาก่อนจึงจะกล้าเข้าห้อง หลังจากนั้นอีกสามปีครับ ดูเหมือนว่าเรื่องของคุณครูสมรศรีก็จะเงียบหายไป มีครูสาวท่านหนึ่งมาใหม่ ชื่อคุณครูสายหยุด ช่วงแรกๆที่มาสอนใหม่ๆครูก็เป็นคนที่อัธยาศัยดี พูดคุยสนุกสนาน แต่พอหลังๆจากนั้นไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น อยู่ๆครูก็กลายเป็นคนที่เงียบขรึม ไม่ค่อยพูดจากับใคร และวันหนึ่ง ครูเขาก็ได้หายไป ไม่มาสอนอีกหนึ่งวัน แล้ววันต่อมาช่วงบ่ายครูสายหยุดก็มาสอนตามปกติ แต่ว่าสภาพครูนั้นดูโทรมหน้าเหลืองซีด เดินเหินเหมือนไม่มีเรี่ยวแรง ช่วงที่ครูยืนสอนนักเรียนอยู่ อยู่ๆก็มีก้อนเลือดตกลงมาจากตัวครู เลือดนองพื้น เด็กนักเรียนเห็นก็ต่างพากันตกใจกลัว แล้วครูก็ล้มลง แล้วก็ใจขาดตายอยู่ตรงหน้าชั้นเรียน หลังจากครูคนอื่นพากันมาดูศพ ถึงได้รู้ว่าคุณครูไปทำแท้งมา แล้วก็เสียเลือดมาก หลังจากวันที่คุณครูสายหยุดแกได้เสียชีวิต ก็มีเด็กคนหนึ่ง วันหนึ่งครูเสียชีวิตไม่ได้มาเรียน อีกวันพอมาโรงเรียน ช่วงที่เพื่อนๆไปเข้าแถวเคารพธงชาติกัน ตัวเองเกิดปวดท้องขึ้นมากระทันหัน เลยได้เข้าไปในห้องน้ำที่อยู่ตรงกับหลังห้องพักครูทำให้ไม่ได้ไปเข้าแถวหน้าเสาธงพร้อมกับเพื่อน พอทำธุระเสร็จเดินออกมาจากห้องน้ำ มองขึ้นไปตรงหน้าต่างห้องพักครู ก็เห็นครูสายหยุด ยืนอยู่ตรงหน้าต่างมองมาที่ตัวเอง ตาแดงก่ำหน้าตาซีดเซียว เด็กนักเรียนเห็นก็ตกใจ นึกว่าครูจะดุตัวเองที่ไม่ไปเข้าแถว เลยรีบวิ่งออกไปเข้าแถว พอขึ้นห้องก็ไปเล่าให้เพื่อนฟังว่า เมื่อเช้าเจอครูสายหยุด เห็นตัวเองไม่ไปเข้าแถว ไม่รู้ว่าครูจะมาทำโทษตัวเองหรือเปล่านะ พอเพื่อนได้ฟังก็ถามว่าเห็นครูเป็นยังไง นักเรียนคนนั้นก็บอกว่า หน้าซีดตาแดงก่ำหน้าบึ้งตึง พอเพื่อนได้ฟังก็พากันร้องกรีดรีบวิ่งไปรวมตัวกัน แล้วก็บอกว่า ครูสายหยุดแกเสียชีวิตไปแล้วตั้งแต่เมื่อวาน หลังจากป้าแม่บ้านเล่าประวัติหลอนๆที่โรงเรียนที่เราต้องมาฝึกสอนให้ฟัง ช่วงที่แกมาช่วยทำความสะอาดบ้านพักครูหลังโรงเรียน ผมกับเพื่อนก็ได้แต่ยิ้มขำๆป้าเล่าได้หลอนดี แต่ว่าบังเอิญผมกับเพื่อนไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้เท่าไรนักก็เลยฟังแล้วก็เป็นเรื่องตลกไป หลังจากเก็บกวาดบ้านพักเสร็จ ป้าแม่บ้านแกก็ทิ้งกุญแจบ้านพักไว้ให้พวกเรา แล้วป้าก็ขอตัวกลับ ก่อนป้าจะกลับ อยู่ๆแกก็หันกลับมาหาพวกเราแล้วพูดขึ้นว่า อ๋อบ้านพักครูหลังถัดไปก็มีครูผู้หญิงเพิ่งย้ายมาอยู่ใหม่ ชื่อครูสาวิตรี หลังจากที่พวกผม ได้อยู่ที่นี่ได้เกือบเดือนแล้ว ก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรเป็นพิเศษ ถึงเวลาวันหยุดเสาร์อาทิตย์ผมกับเพื่อนก็พากันกลับบ้านตัวเองที่อยู่คนละจังหวัด หลังจากอยู่ไปได้สักสองสามอาทิตย์ ทุกๆอย่างมันก็เริ่มเข้าที่เข้าทาง ผมกับเพื่อนมัวแต่ยุ่งเรื่องกับการงานการฝึกสอน จนลืมเรื่องที่ป้าแม่บ้านเล่าให้เราฟังเสียสนิท จนกระทั่งวันหนึ่ง วันนั้นผมต้องเดินผ่านไปแถวหน้าอาคารที่มีห้องสมุดอยู่ชั้นหนึ่ง พอเดินผ่านไปก็เจอแม่บ้าน เดินออกมาจากห้องสมุด แล้วก็รีบมา เรียกผมว่า คุณครูคุณครูว่างไหมช่วยป้าหน่อยสิ ผมก็เลยถามว่าจะให้ช่วยอะไรครับ ป้าแกก็บอกว่า ช่วยมาขนพวกกล่องหนังสือที่เหลือให้หน่อย ตอนนั้นผมก็ไม่ได้คิดอะไรครับ ก็เลยเดินตามป้าเข้าไปในห้องสมุด ช่วงที่เดินตามไปนั้น ป้าก็พูดพูดเหมือนอะไรไประหว่างทางเดิน ประมาณว่าผอ.ให้ย้ายของที่อยู่ในห้องเก็บของด้านหลังห้องสมุดไปไว้ที่ห้องประชุมเก่า พอดีก็มีคนช่วยขนไปแล้ว ส่วนใหญ่แต่ว่ายังเหลืออีกนิดหน่อย ก็เลยขี้เกียจรอ ไหนๆเจอผมแล้ว ป้าก็เลยมาวานให้ผมช่วยยกไปให้หน่อย พอเดินเข้าไปด้านหลังห้องสมุดจะมีประตูเล็กๆอยู่ประตูหนึ่ง พอผมเปิดอ้าออก พอเดินเข้าไป ก็จะเป็นห้องเก็บของเล็กๆสภาพที่มีพื้นมีฝุ่นจับเต็มไปหมด มีลังกระดาษใส่หนังสือใส่เอกสาร วางอยู่บนโต๊ะวางของสองสามกล่อง แล้วก็มีหนังสือที่ไม่ได้ใส่กล่องอีกวางเรียงกันอยู่บนชั้นวาง ป้าแกก็รีบเอาแมสไปปิดจมูก แล้วก็บอกให้ผมช่วยยกหนังสือที่เหลือมาใส่กล่องเปล่าที่วางอยู่ ผมก็เลยเข้าไปช่วยป้าย้ายหนังสือกับเอกสารต่างๆ ยกลงใส่กล่องที่ป้าเตรียมไว้ ช่วยป้าอยู่พักหนึ่ง ช่วงที่ผมยกหนังสือออกมาจากหิ้งนั้นเอง ผมก็มองเห็นเหมือนเศษผ้าอะไรสักอย่าง ยัดอยู่ในซอกระหว่างเสากับผนังปูน มองไปดูมันเป็นชิ้นเล็กๆเหมือนเส้นหยักไย่ ผมก็เลยเอามือไปดึงดู ปรากฏว่าดึงออกมาเป็นผ้าสีเหลืองๆเก่าๆ พอดึงออกมาคลี่ดูมันเป็นเหมือนจีวรพระที่ถูกฉีกขาดครับ ขนาดเท่าฝ่ามือ พอเห็นแบบนั้นผมก็พลิกดูไปดูมา ก็ไม่เห็นมีอะไรเขียนไว้ ก็เลยหันไปถามป้าแม่บ้านว่า ป้านี่ผ้าอะไรผมเห็นมันยัดอยู่ในรูข้างๆเสานี่ ป้าแกก็มัวแต่เก็บหนังสือครับ ไม่ได้หันมามอง ก็บอกผมว่า อ๋อคงเป็นเศษผ้า พวกมาทำความสะอาดทิ้งไว้มั้ง อย่าไปสนใจเลยทิ้งทิ้งไปเถอะครู พอป้าพูดแบบนั้นผมก็ได้แต่สงสัย เอ๊ะแล้วใครมันไม่ยอมเอาไปทิ้งเอามายัดไว้ทำไมที่นี่นะ แต่มองดูเศษผ้าอันนั้นดีๆมันไม่เหมือนผ้าขี้ริ้วเลยเหมือนจีวรพระที่ถูกฉีกขาดมากกว่า ผมก็เลยหยิบหนังสือที่อยู่แถวชั้นนั้นออก แล้วก็เปิดหนังสือนั้นเอาเศษผ้าไปวางไว้ในหน้านั้น แล้วปิดหนังสือทับไป แล้วจึงถึงขนหนังสือพวกนั้นลงกล่องกระดาษแล้วมัดด้วยเชือกฟาง พอเก็บหนังสือลงกล่องเสร็จ ป้าแม่บ้านก็พาผมหิ้วลังใส่หนังสือพวกนั้นไปที่ห้องประชุมเก่า พอไปถึงห้องประชุมเก่า มันอยู่ด้านหลังของโรงเรียนแต่อยู่คนละฟากกับหอพักผม สภาพนะหรือครับเป็นอาคารไม้ขนาดใหญ่ชั้นเดียว มองไปรอบๆอาคารนั้น หน้าต่างประตูทุกทิศ มีไม้ตอกตะปูเป็นรูปกากบาทปิดตายไว้ มีทางเข้าแค่ทางเดียว ป้าแม่บ้านก็พาผมเดินมาตรงประตูทางเข้าที่เปิดอ้าอยู่ พอเดินเข้าไปบรรยากาศภายในสลัวสลัวไม่ค่อยสว่างนัก เห็นคนสองคนกำลังขนของอะไรกันอยู่ข้างใน ผมค่อยๆมองไปรอบๆห้องประชุม มันเป็นห้องที่มีขนาดใหญ่มากๆเลยครับ เกือบเท่าสนามฟุตบอล มีเพดานที่สูงไม่ต่ำกว่าหกเมตรเห็นจะได้ มีเวทีการแสดงอยู่ฝั่งที่ผมกับป้ายืนอยู่ ที่พื้นมีเศษไม้ มีเก้าอี้โต๊ะ ตู้พังๆวางกองอยู่กับพื้น เต็มบริเวณนั้นไปหมด สภาพก็มีฝุ่นจับเหมือนไม่มีใครเข้ามาในที่นี่เป็นเวลานานแล้ว ผมมองไปทางเวทีแสดง เห็นคนสองสามคนอยู่ตรงข้างเวที กำลังขนอะไรกันอยู่ ป้าก็บอกว่า วางไว้ตรงนี้แหละ เดี๋ยวพวกป้าจัดการเอง แล้วอยู่ๆผมก็นึกถึงเรื่องที่ป้าเล่าขึ้นมาได้ เลยถามแกไปว่า ห้องประชุมเก่าตรงนี้หรือเปล่าครับ ที่มีครูมาผูกคอตาย เท่านั้นแหละ ป้าร้อง ว้าย เอามือมาปิดปากผมทันที ป้าก็ทำปากประมาณว่า ไม่เอาครูไม่พูด แล้วป้าก็ชี้ไปตรงข้างๆเวทีแสดง ตรงมุมอีกด้านไกลๆ ผมมองตามไปเห็นมีคล้ายช่องประตูอยู่ข้างๆเวที แต่ไม่มีประตูปิด เหมือนประตูถูกรื้อออกไปแล้ว แต่สังเกตข้างบนประตูดีๆ เหมือนมีป้ายเขียนไว้ว่า ห้องน้ำ ผมก็เลยพยักหน้าให้ป้ารับรู้ แล้วก็เลยขอตัวกลับ ช่วงที่กำลังจะขอตัวกลับออกมา พอหันหลังจะเดินไปที่ประตู อยู่ๆก็ได้ยินเสียงดัง โพะ ผมรีบหันไปมอง ปรากฏว่าลังกระดาษที่ผมหิ้วมา แล้ววางซ้อนกันไว้บนลังอันอื่นๆที่ซ้อนกันอยู่ สามสี่ ใบ มันเอนตัวจนตกลงมากองอยู่กับพื้น เชือกที่มัดไว้หลุด ฝากล่องเปิดออกมีหนังสือกระจัดกระจายออกจากลังกระดาษ มีอยู่เล่มหนึ่งครับ กระเด็นมาเกือบถึงหัวแม่เท้าผม พอผมมองดูหนังสือเล่มนั้น ปรากฏว่าเหมือนมีผ้าอะไรแลบออกมาจากขอบหนังสือเล่มนั้น ผมก็เลยหยิบขึ้นมาดู อ้าว มันเป็นเล่มที่ผมเอาเศษผ้าเหลืองอันนั้นเก็บไว้นี่ อืม แปลกดี ทำไมมันบังเอิญขนาดนี้ พอป้าแม่บ้านหันมาเห็น แกก็บอกว่า ไม่เป็นไรทิ้งไว้นั่นแหละ เดี๋ยวป้าจัดการเอง คุณครูไปสอนเถอะ ผมก็เลยขอตัวออกมา แล้วก็ไปสอนเด็กตามปกติ จบตอนที่หนึ่ง